อีหนูมาแล้
Pay attention to the leader's command.
ว หนูน่ารักไหมอ่ะน่ารักมากเลยลูก โอ้โห 1,800ไอ้เหี้ย โอ้อย่าไปบอกคนเลี้ยงนะไอ้เหี้ย 1,800 นี่ 1,800โอ้ยอยากจะตีโอ้ยจะตีโอ้ยอยากจะไปบอกนะเล็ดมึงก็อย่าไปบอกคนเลี้ยงมันนะว่าไอ้ skin อลิส 1,800บวกอีกเจเนาะอีกไม่รู้เท่าไหร่ฮิกซี่อีก 3-4 พันอย่าไปบอกมันนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันฆ่ากู
Ceremony fanfare!
กันหลังตู้เย็นมันเยอะมากเลยอ่ะกูเก็บเศษมาเนี่ยนี่กูเพิ่งปล้นมาอีก 7-8 พันเลยนะเนี่ยว้ายอย่า นี่ เอาเลยฆ่ามันเลสฆ่ามันไปฆ่ามัน กูเดี๋ยวกูรอรัดเดี๋ยวกูรอรัด นี่รอรัดจริงๆด้วย <laughs> โอ้ยเหี้ยเว้ย ตามทันชิบหาย ไปเลยไม่ต้อง skill ทั้งนั้นนะตายหาซะมึง ยานี่
Ceremony fanfare!
เฮ้ยโอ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 ้ยเฮ้ยเจ้าเอาดูมึงเดือดหลบทำไมวะไอ้เหี้ย เอาอยากจะกลับมาอีกไอ้เหี้ยมึงโอ้ย เป็นเหี้ยอะไร เดี๋ยวยาตูม ตายเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะเอเหรอ มีอยู่กับใครอะโอ้มองไม่เห็นน่ะเดี๋ยวก่อนปาให้หนึ่งทีนี่เนี่ยวิ่งแล้วบ๊ายบายเจอกัน กินดูกินดู นี่ดูดิดูดิโอ้เป็นไงโอ้ไว้มีพักพวกแล้ว ลูกน้องเฮ้ อวดเขาเรียกว่าอวดไงพวกแม่งไม่มีมันขโมยไม่ได้กูชี้ขโมยก่อนมันชอบลืมเดี๋ยว พูดเยอะจริงๆกูตายเลย มาแล้วยายตูมลาก่อนบ๊ายบาย เดี๋ยวบ๊ายบาย <laughs> ตายแน่มึง บ๊ายบายนะตายเลยเหี้ย ขึ้นดิเอ้ากูไม่ได้ฆ่าเอ้าไอ้เหี้ยกูไม่ได้ฆ่า
Lively and melodious music always inspires everyone.
จะมีใครโผล่มาไหม กูจะไล่ฆ่ามันอ่ะ เผื่อมันยังอยู่ สามเฮ้ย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  จะทำอะไร อย่าไปทำอีหนูตัวน้อยน่ารักนะไอ้เหี้ย หนูน่ารักไหมน่ารักไหมหนูน่ารักไหมจ๊ะ อะโธ่ อุ้ยเหี้ยเรียบร้อยไอ้สัตว์อยู่นิ่งๆก็ดีอยู่แล้วเดินมาทำไมตีวับเฮ้ยกิน กูช่วยนะ แต่ เหมือนไม่ต้องช่วยแล้วมั้งเนี่ย นี่แน่ นี่แน่ โอ้ย skill ไม่โดนชิบหายไวป่วง โอ้ยแต่ skin ใหม่ miracle เลยนะเว้ย โอ้โห อีเตี้ยกูนี่ เรียบร้อยตายแน่นอนไอ้เหี้ยนั่นน่ะโดนใบไอ้สัตว์
This is just the rehearsal for the procession.
ขึ้นดิไอ้เหี้ยมึงยังจะฆ่าทีมกูได้อีกเหรอฮะ อย่างนั้นแหละ ไปเลยเฮ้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 ยเอาสตันโดนด้วยเหรอ อ้าวตายอีกไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ชนะแล้ว จูๆไว้นะ